ทำไม่เป็น แล้วก็รอสัญญาณรอสัญญาณครับรอสัญญาณครับ เอามือจับติ่งหูไว้นะ
ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง ตบมือสามครั้ง
เอามือจับติ่งหูไว้
Okay.
หนึ่งสองสามอ่ะครับ
ซีโน่เรโอมาแล้วค่ะ ไม่
ซิโน่ครับเล่นอะไรอยู่ครับ
เล่นน้อยอบ
น้อยอบคืออะไร
น้อยอบก็คือถ้าใครชนะได้เรียกว่าจะเล่นอะไรก่อนใช่ครับซีโน่พูดถูกครับน้อยอบกันต่อ
อ๋อ อ่ะ แล้วใครชนะ
น้อยอบกันต่อซีโน่
อ๋อซิโน่ชนะเดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันนะ
เข้าไปนั่งตรง
คนได้อยู่คนเหรอ มีสี่คนอ่ะ
แล้วทีนี้อันนี้หมายเลขหนึ่งหมายเลขสอง
น้องซิโน่กับคุณชาย เป่ายิงฉุบ เลือกทีมเลยครับซิโน่จะอยู่ทีมไหนทีมคุณชายทีมน้องคินหรือว่าน้องเลโอ
ไปนั่งข้างหลังเลย
นั่งข้างหลังต่อข้างหลังเลยครับคุณชายครับเดี๋ยวคุณชายอยู่ต่อข้างหลังน้องคินเลยครับ พี่การกับพี่แก้มใสเป่ายิงฉุบ พี่การพี่แก้มใสอยู่ทีมไหน อยู่ทีมพี่ซิโน่พี่การอยู่ทีมคุณชาย โอเค ได้ทีมแล้วนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นับจำนวนครับนะแพท
โอเคพร้อมไหมนะ
ทุกคนนั่งนิ่งๆและทำความเคารพคุณครู
พร้อมไหมครับ ตบมือสามครั้ง ตบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง ตบมือศูนย์ครั้ง
โอ้ย
แม่จะเรียกมา ทั้งสองคนให้ทำท่าทางบอกพี่ว่าคือท่าอะไรว่าคืออันนี้คือสัตว์นะที่แม่จะให้ดูอะว่าคือสัตว์อะไรมานี่มานี่ให้พี่เขาทายกัน
เด็กๆครับเดี๋ยวฟังกติกาก่อนนะครับถ้าทีมไหนทำคะแนนได้เยอะสุดเดี๋ยวจะมีรางวัลนะ
ก็จะมีคนบอกมาแล้วว่า ใช่เป็นสัตว์ชนิดไหนเราให้น้องทำท่าทาง โอเคไหมถ้าใครตอบได้ทีมแรกชนะ มา นี่ห้าม
น้องๆเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเป็นคำว่าอะไรนะครับ
นะ ว่า อะไร ดูนะ
ไหนขอดูด้วยขอดูด้วยให้เพื่อนๆดูด้วย
แต่ห้ามพูดนะห้ามพูด
ห้ามส่งเสียงห้ามพูดให้เพื่อนได้ยินนะ
นะโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้มายืนทีมตัวเองหยุดก่อนหยุดก่อน3
โดนแน่
2 1เริ่มได้ คำตอบที่ถูกต้องคือ
โอ้โห ไหนครับ อ๋อกระต่ายเหรอเมื่อกี้คือกระต่ายเหรอ คำที่สองนะครับน้องๆ
มา
มาห้ามส่งเสียงนะ
มานี่ก่อน
มาคุณชายกับพี่ซิโน่มา
ห้ามส่งเสียงนะ พูดนะ
ทำท่าทางอย่างเดียว มานั่งเรียงแถวไว้
โน่
ใครตอบให้ยกมือนะต่อไปให้ยกมือ
แค่ยกมือพูดเดี๋ยวให้สัญญาณก่อนให้ทำท่า 2 3
ทีมไหนตอบถูก โอ้โห
เลี้ยวไหนเดี๋ยวพี่การมาเลี้ยว
ต่อไป คำต่อไปคือคำว่า
อ่านออกนะเดี๋ยว
ทำท่าทางอย่างเดียวนะพร้อมยังครับ อ้าวเริ่มได้เลย
3 2 1อ่ะทำ
เปล่าครับเพราะว่าต้องยกมือแล้วให้ตอบ
ฮะหมอ
ตอบว่าอะไรครับ
ยังไม่ได้ยกมือเลยหมู
ยกมือด้วยยกมือยัง
หมู
โอเคหมู ต่อไปคำว่าอะไร ให้เพื่อนๆดูด้วย
ห้ามพูดนะ พร้อมหรือยัง เรโอเลโอฝั่งทางไหนทีมตัวเองอ่ะ ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง ตบมือสามครั้ง พร้อมเฮ้ มือจับติ่งหูมือจับติ่งหู สองข้างเลย นับ1 2 3นะ1 2 3
ซีโน่ได้ตอบคนแรก
คำต่อไป
ไปคำต่อไป
ใครได้5ก่อนชนะ
ใครยังทำผ้าหัน
หยุดนะ เดี๋ยวแม่จะให้สัญญาณพร้อมไหมคะ ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้งตบมือสามครั้ง แล้วก็
แม่กับมือ
เอามือไว้ที่ติ่งหู ยกมือนะใครตอบได้
เดี๋ยวซีโน่อยู่ทีมฝั่งไหนครับฝั่งไหนครับ1 2 3
อะไร
มีกดผิด มีถูกทำท่าต่อไป
จระเข้
ผิด
อะไร อะไรลิง
ลิงไม่ใช่
ชายทำท่าทางมา
ว่ากบ
ใบ้ให้นะครับอยู่บน ต้นไม้
ยกมือด้วยนะใครตอบอ่ะ
แล้ว
พี่การตอบถูกโอ้ เก่งมาก ฮะ
มันไม่ได้อยู่ต้นไม้ มันอยู่บนเสาไฟ
เหรอเอาอยู่บนเสาไฟเหรอ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไฟ
อย่าเพิ่งพูดนะ
โอเคจำไว้นะมา
เด็กๆเงียบเงียบนะตั้งสตินะตั้งสติไว้นะ
พร้อมไหมคะ
เอามือจับหูไว้เอามือจับติ่งหูมือจับติ่งหู
3 2 1เริ่มได้ กระต่ายผิดครับเอามือจับที่ติ่งหูใครจะยก ติ่งหูแล้วค่อยพูดก่อนเปลี่ยนจับที่ติ่งหูก่อน1 2 3ยกมือ พี่จิโน่ ตอบว่า แมลงผิดเอามือจับที่ติ่งหูอะไรยังไม่ถูกไม่มีใครถูกแล้ว1 2 3เอามือจับไปที่ติ่งหู1 2 3
ซีโน่
มันจะบอก
ไม่ใช่ เตรียมตัวนะเอามือจับไว้ที่ติ่งหู1 2 3ตอบว่า
ไฟ
เขาอ่ะไปพูดมีเขาเหรอข้อนี้ผิดข้อนี้ผิดเอาใหม่เอาใหม่
อ้าวงั้นเอาใหม่เริ่มใหม่
โอเคนะ
โอเคนะ
เดี๋ยวจะให้สัญญาณ1 2 3โอ้โหตาม
ทำไม่เป็น แล้วก็รอสัญญาณรอสัญญาณครับรอสัญญาณครับ เอามือจับติ่งหูไว้นะ
มือหนึ่งครั้ง มือสองครั้ง มือสามครั้ง
เอามือจับติ่งหูไว้
Okay.
1 2 3อ่ะห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูดทำท่าทำท่าอย่างเดียว
ทำเป็นไหม
เอามีใครตอบได้นะท่าเนี่ยอันนี้อะไรอันนี้คืออะไร เขียดไม่ใช่โนไม่ใช่ อ่ะพี่กัน
อ่ะ พี่การตอบถูก
ใช่ของพี่ซีโน่มา
เอาให้ได้นะอันเนี้ย
ไม่ได้ ทำท่าได้อย่างเดียวโอเคไหม
Okay.
หยุดห้ามเล่นอย่าเพิ่งทำมาเด็กๆพร้อมไหม พร้อมตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง ตบมือสามครั้ง โอเคนับ1 2 3
ยกมือยกมือห้ามพูดนะยกมือจับหูไว้
ให้สัญญาณแล้วนะใครพร้อมยกมือขึ้น1 2 3
น้องไอโอ พีท
นกก็นกเกือบถูกแต่ต้องให้พูดเต็มๆว่านกอะไร
ทำท่าอีกรอบหนึ่ง
เอามือไว้ที่ติ่งหูเอามือไว้ที่ติ่งหู แล้วคุณแม่บอกว่าถ้าใครเตรียมยกมือนะ1 2 อ่ะแก้มใส นก อ่ะเลโอ
นกพิราบ
นกพิราบพี ห้ามพูดนะห้ามพูดนะ
อันนี้นกอะไรเนี่ย
นกอะไรนกอะไร
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอ่ะ
อีกา
อีกา
ผิด
อีกาผิด เอานกอะไรเอา
เดี๋ยวป้าอีกจะใบ้ให้นะขายาว
เอามือจับที่ติ่ง
ขายาว
มือจับที่ติ่งหูใครจะตอบยกมือขึ้น
ใช่
อ่ะน้องคินตอบเลยครับ
นก
พิราบ
ยังไม่ใช่ครับ
ขายาวนะคะ
อ่า
นกกระ
ยังผิดอยู่ครับ
ผิดครับขายาวครับจับไปที่ติ่งหูใครจะตอบยกมือขึ้น
สีอะไรล่ะ
หนึ่งสองสาม
น้องลีโอ
อะไรนกอะไรสีอะไร
ใครจะตอบ ไม่ใช่ยังไม่ใช่
กระปูดตูดแดง
ไปอีกรอบหนึ่งนะครับสีขาวหนึ่งสองสาม น้องคิน
ตอบนกอะไรครับ
ฮะ นกกินปลายังไม่ใช่ครับอ้าวนกขายาวนะขายาวสีขาว
ขายาวมีปีกสีขาวขาดำๆยาวๆ
นกอะไรเอ่ยอยู่ในนา
ทุ่งนาขายาว
อยู่ในทุ่งนาหาหอยหาปูหาปลากินปากยาวๆ นกตัวใหญ่ๆขายาวขาสีดำ
เดี๋ยวไปอีกรอบหนึ่งนกกะหนึ่งสองสาม
มันจะเป็นปีกสีดำๆแล้วตัวใหญ่
ที่ผู้หญิงชอบเล่นน่ะที่กระโดดกระโดดอ่ะ
แล้วก็ยาว
ตอบถูกแก้มใสตอบถูก โอเค เดี๋ยวฟังนะ อันนี้คือ เดี๋ยวอย่าเพิ่งห้ามเยาะเย้ยกันไม่เอา
ตาย
ได้ไหมคำนี้ได้ไหม
ไม่ยากเลยข้อนี้ไม่ยากข้อสุดท้ายแล้ว
ไม่ยากนะ ข้อสุดท้ายละ
เดี๋ยวให้คิดคำนะให้คิดคำนะ
Okay.
ได้ไหม
ให้สัญญาณ
จะแปะ
โอเคนะหนึ่งสองสามเริ่มได้ ห้ามพูดนะ
กบ
เดี๋ยวไม่อกี้ตอบว่าอะไรนะ
บอกแล้วพิมพ์นี่คนแท้ เอาไม่ใช่นกเรา
ขอบคุณครับโอเคเก่งมากน้องๆครับคลิปนี้เราขอตัวไปเล่นเกมกันก่อนนะครับ
สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ช่องซีโน่เลโอYouTube ด้วยนะบ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
ครับเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ
โอเค